วันนี้มาที่ข้องกินกันแล้วนะ กับข้องร้อยจังหวัดยะลาค่ะ ขนมปากหม้อสูตรโบราณตกทอดรุ่นต่อรุ่น สร้างรายได้เป็นอย่างดี ขนมปากหม้อร้านครัวกานิ้งที่ขายได้วันละสองร้อยว่ากอง ในราคาแค่กองละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นทำให้ขนมปากหม้อเป็นขนมที่นิยมสำหรับทุกเพศทุกวัยค่ะ โดยเจ้าของร้านนางสาวนาซีเราะห์เจซอ ได้เล่าว่าแต่เดิมแม่เป็นคนจังหวัดตรังค่ะ มาแต่งงานกับพ่อที่อาศัยในพื้นที่จังหวัดยะลา และก็ได้นำสูตรขนมปากหม้อมาจากยายที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดตรัง มาปรับปรุงให้มีความร้อยมากขึ้น ถูกใจชาวจังหวัดยะลาค่ะ ขนมปากหม้อเป็นขนมที่แม่ได้ออกมาขายตั้งแต่เด็กๆนะคะ จนปัจจุบันตนเองก็ขอสานต่อสืบทอดจากคนเป็นแม่ค่ะ เป็นสูตรของคุณแม่โดยตรง ซึ่งจะเป็นสูตรโบราณ แป้งจะเหนียวนุ่ม มีสามสี ประกอบไปด้วยสี ซึ่งทำมาจากดอกอัญชัน ใบเตย และก็แป้งดั้งเดิมค่ะ ส่วน signature จะเป็นไส้เนื่องจากไส้เค็มจะไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ คนอายุมากๆสามารถกินได้ค่ะ เด็กก็กินได้ แบบมังสวิรัติคนที่ถือศีลก็สามารถกินได้เช่นกัน เพราะที่ร้านของตนกินแล้วจะรู้สึกเหมือนไส้เนื้อสัตว์ค่ะ แต่จริงๆแล้วไม่ได้ไส้นะคะ รสชาติก็จะร้อยมีทั้งหมดสามไส้จะเป็นไส้เค็มไส้หวานแล้วก็ไส้กุ้ยช่ายค่ะ ที่ขายดีที่สุดจะเป็นไส้เค็มนะคะสำหรับผู้ที่สนใจสามารถแวะเวียนไปซื้อชิมรสชาติได้ที่ขนมปากหม้อร้านครัวกะนิ้งสี่แยกตือบ่ยะลาไกลสี่แยกไฟแดงสิบสองเหรียญตือบ่หรือจะสั่งได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สอง สี่ สาม ห้า ห้า แปด เก้า ค่ะ ใครที่สนใจก็ลองไปแวะเวียนกินกันได้นะคะ